แดงครับลูกหลานจากอำเภอเมืองครับที่มาของดาบเบสกองเมืองดาบเบสกองสืบน้ำเงินครับจากตำบลตะโกนครับวุฒิชัยสอทวีคูณ ไปกับคู่นี้สามหมื่นบาทครับ นี่ข้างละหมื่นห้าครับ ก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาครับแล้วก็คู่ต่อไปครับแจ้งถึงทีมงานของ อาทางด้านพระเพชรครับพระเพชร ธีระชัยแจ้งที่ สองหมื่นสองร้อย บาทนะ สองหมื่นสองร้อย บาทที่มาพระเพชรอู่สอสมบัติ เก็บมาครับแต่ว่าคู่ สมันเกินเสมอกันมาเมื่อ สิบห้า สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ นี่หลังสุดครับแต่ด้านน้องนกนี่ก็โชว์ไม่สวยครับ ส่วน ทางด้านวุฒิชัยครับถือว่า นี่ได้สูงได้ใหญ่ได้ลอยได้เจ้าบ้านครับนี่ ไปกลับก็ที่ สามหมื่นบาทครับคนนี้ อ่าแล้วก็ผู้ช่วยสมัครสายสินครับมาไม่ทันไม่เป็นไรนะก็คุณมองอะไรข้างบนเนาะ ไปกลับก็สามหมื่นครับคนนี้ไปกลับก็ที่สามหมื่นคู่ต่อไปครับ แจ้งถึงทีมงานของแป๊บเพชรครับธีระชัยก็แจ้งที่หนึ่งหมื่นกับสองร้อยบาท จากนั้นก็จะเป็นคู่ของทางด้าน รองดาบเบสกองเมืองดาบเบสกองสื่อก็ด้วยก็คุณขันติวงศ์ครับผู้จัดการหัวหน้าของส ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง ก็ถือว่าประเภทซ้ายหนักขวาหนักครับน้องนก บวเดือมุมแดงครับประเภทซ้ายนะขวานอกครับ บวน้ำเงินครับประเภทอ่อนนอกแข็งใน สามหมื่นบาทครับคนนี้ โอเคครับบอกว่า ท้าทายกันมานานต่อนานครับ ดูสามหมื่นครับสามหมื่นคู่นี้คู่ต่อไปครับแจ้งถึงทีมงานของแป๊บเพชรครับ ธีรชัยครับปอแหลมทองแจ้งที่หนึ่งหมื่นกับสองร้อยบาทครับหนึ่งหมื่นกับสองร้อยบาท โอ้ยนี่ ประเภทอ่อนนอกแข็งในครับต้องดูแล มุมแดงครับจากอำเภอเมืองครับ ห้าฉลามแล้วก็จะเป็นคู่จอมโมครับ จอมโมสิริมงคลยิมกับเทพพิทักษ์วันดีเกษตร ยกที่สองครับยกที่สองครับสามหมื่นครับคนนี้ แล้วก็จะมาคู่ของทางด้าน พิชิเล็ก กับลูกคูณครับ คู่นี้นับ สามหมื่นบาทครับ ถือว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนครับนี่ทีมงานดาบเพชรกองเมืองดาบเพชรกองสืบฮุบซ้าย นี่ มุมน้ำเงินครับประเภทอ่อนนอกแข็งในครับ แข้งซ้าย นี่เล่นล่างเล่นบนครับแต่ด้านของนี่มีซ้ายคอยขยับ นิ้วเทวดาก็เริ่มมาแล้ว นี่งานเบรกไฟฟ้า ผู้ใหญ่บนนุ่มสุริจันทร์ เจ้าของงานวันที่ยี่สิบหกครับยี่สิบหกมีนาครับชมเอ้ย อ่าเล่นทำไปเล่นไม่ได้นะเจ้าวุฒิชัยนะ อ่า โอ้ย นี่อย่างดีหรือเปล่าครับวุฒิชัยครับอย่าทำเป็นเล่นนะ สามหมื่นบาทครับคนนี้สามหมื่น โอ้ นี่เริ่มขจับเริ่มก่อไปใหม่ครับ ขวาครับแต่ด้านของลูกน้องนก ต่อยขวาครับโอ้ยนี่ของแสลงหรือเปล่าครับถีบซ้าย แม่มานี่มานิ่งมาเฉยครับน้องนก นี่ประเภทเก่งใหญ่ก็วุฒิชัยครับแข่งขวาครับน้องนก ดูว่าใครจะพลาดก่อนกันก็ต้องดูว่าคู่นี้ขวาครับนี่เล่นเจาะยางครับ ซ้ายโต้ด้วยเข่าขวาครับของใน ไล่ขาครับ โอ้สามหมื่นบาทครับ ต้องดูว่าคู่นี้นะ ประเภท ได้ดีคนละอย่างได้ดีคนละแบบครับซ้ายวุฒิชัย นี่ โอ้ยนี่ขวาพับนอกอีกแล้วครับแม่หลายทางหลายทีนะแม่ทำต่อในเสียวนะผู้ใหญ่บนนุ่มนะ เอ้ นี่อย่าทำเป็นเล่นนะหนูนะ สามหมื่นครับถือว่าไม่น้อยนะสามหมื่นนี่ จบยกที่สองครับจบยกที่สอง ฝากความคู่ประกอบรายการแน่นเต็มอัตราศึกครับวันที่สิบสี่ สิบสี่มีนาครับสี่แยกภูศรีสุวรรณสิบแปดก็ที่บ้าน เกตงาสิบเก้าไปต่อที่ บ้านหนองคูตำบลก้าเหลืองยัดด้วยซ้าย ผู้เอกก็เพชรสิทธิ์ครูนิดกับยอดสุริยะปอประเทืองยี่สิบหกก็ไปต่อที่ผู้ใหญ่บุญนุ่มครับมวยฟรีครับ ที่บ้านหนองอีทุม โอ้ยรับมากๆรับบ่อยๆนะหนูนะไล่แขนแล้วน้องนกแม่ดูไล่แขนแล้วอ้าวดูว่าของจริงครับมาแล้วเอ ต้องดูว่าทีมงานดาบเพชรกองเมืองดาบเพชรกองเสิร์ฟครับ จากโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษ น้ำเงินครับเจ้าบ้านครับตำบลตาโกนครับต่อยซ้ายต่อยขวา ซ้ายขวาครับแม่ไล่แขนสู้แล้ว โอ้เด้งด้วยเข่าซ้ายวุฒิชัย เด้งด้วยเข่าซ้าย โอ้แล้วก็ตั้งกำแพงครับ โอ้โห นี่ อย่ากระพริบตาครับ เอ้ชื่อชั้นประสบการณ์เพดานบินครับไม่แตกต่างครับ นี่ยับด้วยซ้ายครับโอ้ยเอาแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ อย่าทำอย่างนี้สิ เอาแล้ว เฮ้ย เอาแล้วผู้ใหญ่บนนุ่ม โอโจแต่ละทีครับสะดุ้งครับทางด้านของวุฒิชัยครับเอาแล้ว เอ้ย มาแล้วผู้ใหญ่เชียร์ยืนชี้ไปที่โป้งแล้วเอาซ้ายขวาคอยเด็บครับเอ้เด็บด้วยซ้ายโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยเดินก็จะได้ของวุฒิชัย เล่นไปครับทำเป็นเล่นไม่ได้ครับโอ้ยซ้ายเอาขวาครับ ไล่จิ้มด้วยซ้ายมาฝากขวาขึ้นโอ้ขวามาโอ้ย นี่คือยี่ห้อกำนันณัฐการมโนรัตน์ครับ โอ้ย สามหมื่นดับเบิลสามหมื่น นี่ ขยับไปไหนครับลูกน้องนกดาเบสกองเมือง ขยับขยับครับ แข้งขวาครับพับนอก แม่มีขยับเดินต่อครับ แม่ทีซ้ายโต้ฮุกซ้ายครับน้องนก ทีมงานสอทวีคูณครับ คุณขันติวงศ์ครับทีมงานของซีโอ้ยซ้ายอีกแล้ว แม่นอกก็ได้ในก็ดีครับคู่นี้ ตลาดหุ้นโบกแล้ว โอ้ย นี่ก็บอกว่าของดีครับไม่มีที่ไหนก็มีที่วัดปลาซิวอย่างเดียวนี่ประเภทของดีราคาถูกต่อแล้วต่อเลยไม่มีครับ ออกได้ออกเลยครับ โอ้ยขวาอีกแล้วครับโอ้ยรับมากๆรับบ่อยๆนี่เสียหายครับมวยไทยครับ เออขวาอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยขวาแล้วโอ้ยซ้ายพอได้ครับวุฒิชัยโอ้ย เอาแล้วแฟนๆครับเปิดยกที่สามเพื่อแฟนๆครับ อ่าเอาละ โอ้
นกมีจังหวะพลิกเหลี่ยมด้วยลูกเร็วๆแล้วก็บนล่างบนล่างลำตัว
ไปสามหมื่นครับคู่ต่อไปครับสองหมื่นกับสี่ร้อย
กล้ากล้าเตะกล้าเตะลูกมั่นใจมั่นใจ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับสี่ท่านครับ ยกที่ สี่ครับยกที่สี่ครับ โอ้ แม่โดนรับไปไม่ได้ครับ รับมากๆเลยเสียหายครับมวยไทยครับเริ่มจับแล้วหักมาเด้งด้วยซ้ายคืนแล้วก็ตั้งครับตนาของน้องนก โอ้ทีมมาเจ้าเชลนะเชนะมัมมัมครับแข้งซ้าย โอ้ล็อกแล้วเหน็บด้วยซ้าย ขวายัดไป โอ้ โจ้หัวทับทันครับนี่ โอ้ยโอ้โหเอาแล้วอาจารย์วุฒิชัยครับเอ้ยสับขวาต้องขวาครับขวา ซ้ายขวาโอ้ โดนแล้ว มันอยู่ที่ใจครับมวยไทยครับ โอ้ยแบบซ้าย ขวา โอ้โห แม่เตะแข้งซ้าย โอ้โห แม่ อยู่ที่ใจครับโอ้ยแข้งขวาอีกแล้ว
เจ็บ
แม่ไล่แขนครับแม่รับนี่แล้วถือว่าหักยังยัง ไล่ของ
ไว้ดึงไว้ดึงไว้
โอ้ โอ้โห
น้องนกทีมมือทีมน้องทีมทีม
อะไรจะขนาดหนักอะไรจะเข้าซ้ายโอ้ ยหักก็เท โอ้ย นี่ ก็ต้องบ่งบอกครับการเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ โอ้ย ยกที่สี่ครับ โอ้ยพี่เลี้ยงสตาฟเทรนเนอร์เจ้าซีอุยครับบัญชับ โอ
ทีมทีม
้
นกทีม
เป็น
ทีม
ครับ แม่รับมากมากรับบ่อยๆครับ
สบายสบายนกสบายสบายเออ
เปิดยกที่สี่นี่ผู้ใหญ่ใจดีครับบ่งบอกครับเทศรุ่งเรืองการเกษตรพี่น้องเบื้องป้ายพี่น้องไปทั่วประเทศไทย <laughs> ลองเทศมาเดือครับปาเวียนมาม่ามาเนี่ยครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับโอ้ย ต้องมีหมัด กับศอกเท่านั้นว่าอย่างนั้นยกที่ห้าปีครับ โอ้ แม่โดนอะไรก็จักรจี้ไปหมดครับพระเจ้าวุฒิชัยครับวันนี้ สิบเจ็ดนี่เจอเจ้ามาม่าสั่ง โอ้ โอ้โห พี่น้องป้องไปครับ นี่ครับขึ้นมาเขาบอกว่าราคาสองสามช่วงตัว นะ ขอบคุณน้ำชิตมวยสยามครับอ่า
อย่าประมาทนกอย่าประมาทอย่าประมาททีบนออกไปทีบนออกไป
โอ้โหสามหมื่นบาทครับ โอ้ยนี่ ออกอะไรก็เห็นดีเห็นงามไปหมดครับแต่หน้าของน้องนก หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับโอ้โห
น้องน้องน้อง ไปขอโทษพี่เขาไปขอโทษพี่เขา
แฟนๆครับ นี่ทีมงานเจ้าเซียนมัมมัมครับแม่ทีมงานได้ขิดรถยก
ไปขอโทษพี่เขาไปขอโทษพี่เขา
แม่ขอโทษขอโพยพี่เข้าไปครับแม่ ขึ้นมาครับประเภทสองสามช่วงตัวครับประเภทมือไวครับสีเผือกขึ้นที่หมดค่าโค้งพี่นะ
อาจารย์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 
โอ้ยนี่ครับต่อสองหนึ่งต่อสามต่อสี่พี่น้องสีเผือกสิงสวนเงิน
ไปไปขึ้นไปบนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปถอยบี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 
อ่ะ นี่ทีมงานผู้ใหญ่ใจดีครับนี่รับรางวัลพิเศษข้างล่างเลยนะครับรับรางวัลพิเศษข้างล่างเลย
ถอยไปถอยไป
นั่นตัวครับพี่น้องเล่นบ่เสียบ่มีบ่ไหวครับเล่นบ่ได้กับทุกหอดมือตายเมียป๋าพร้อมนะ นี่คือยี่ห้อมวยไทยไก่เดือยยี่ห้อท่านกำนันณัฐการมโนรักษ์ครับนี่ฉีกทุกความมันครับ คู่ต่อไปครับคู่ไปกับที่ สองหมื่นสี่ร้อย บาทครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับสองท่านครับท่าน นายกสมาคมครับจมเรบ้านอำเภอราศีสไล